โอ้สวยครับสวยตักนี้ โอ้เน้นๆครับเต็มอุ้ม พูนพูน ปาด <laughs> เอาสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมมานนท์โคราแมคโครนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับทีมงาน P.T. พัฒนาเมืองทองนะครับผมกับรถขุด KOBELCO SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super XM นะครับผม พี่เล้งนะครับ พี่เล้งคนเดิม กับน้องแนนนะครับ น้องแนนขับหกล้อ พี่เล้งอยู่บนโกเบนะครับ วันนี้มางานทอยดินกันนะครับผม นั่นนั่น เออไม่ได้เจอกันนานนะครับ เอา โอ้ย ให้ฟังโกเบก่อน แม่ แม่เสียงแต่ โอ้หูจะแตก เอา หกล้อวิ่งกันสองคันนะครับผมวันนี้งานทอยดินใกล้ๆพี่เทอยู่โน่นครับ รถไถดันอยู่โน่น โอ้โห แม่ไม่ได้เจอกันนาน เล่นกันใหญ่เลย <laughs> KOBELCO SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super XM นะครับผม รถใหม่ของเล่นใหม่ของพี่เล้งนะครับ คราวที่แล้วเจอกันนี่พุงกียังเขียวๆอยู่เลยนะครับ เขียวอี ตอนนี้ก็ใช้งานมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ สีบุ้งกีก็เริ่มไปแล้วครับผม สวัสดีเข้าไปบอกพี่เล้งนะครับ บอกว่าวันนี้มีรถวิ่งทอยดินงานใกล้นะครับ แค่สองคัน เอาตักแบบไม่ต้องไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร็วมากนะครับ ขอแบบเต็มเต็มเน้นเน้นเต็มอุ้มเต็มปุ้งกีนะครับ โอ้ดินสวยครับผมดินสวย ดินสวยมาก วันนี้มาถ่ายรถที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เลยถามพี่เล้งเข้ามานะครับ บอกว่าทีมงานอยู่ไหนกันนะครับผมเพราะทีมงานทำงานอยู่ในเขตอำเภอเมืองพอดีเลยนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาหาซะหน่อย ทีมงานออกรถใหม่นะครับ รถไถ รถไถตู้แอร์ <coughs> โอ้ดินดีครับ ดินสวยมาก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง <laughs> ไปนู่นเลย <laughs> นั่นแน่มีหมุนโชว์ซะด้วย เอาเอาเต็มที่เลยลูกพี่ โอ้ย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  <laughs> โอ้แม่นเว้ยแม่นเว้ย รถคันอื่นๆไปวิ่งงานกันที่อื่นนะครับ หน้างานนี้มีมาแค่สองคัน เสียดาย ถ้ารถอยู่ครบก็น่าจะมันกว่านี้ แนนเอ้ย <laughs> อาการของคนไม่ได้ออกกล้องนานนะครับ <laughs> แต่ก่อนผมอยู่พิษณุโลกก็จะได้เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็นานๆมาพิษณุโลกทีนึง แต่ก่อนแนนแนนก็ขับแมคโครอยู่ที่บ่อดินนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาขับหกล้อละ ฝีมือการขับเอ่อแมคโครของสองคนนี้ก็ต้องบอกว่า รวดเร็วจัดจ้านกันแบบพอตัวเลยนะครับผม พี่เล้งกับน้องแนน <coughs> เห็นบอกได้จับรถขุดกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ประถมนะครับ เออเออขึ้นมาหาเรื่องให้เขาแย่อีกละ <laughs> โอ้หอนครับหอน งานนี้งานทอยดินนะครับ ถม ถมขอบกำแพงของหมู่บ้านจัดสรรนะครับ งานใกล้วิ่งกันแค่สองคัน โอ้ สวยครับสวยตักนี้ โอ้ เน้นๆครับ เต็มอุ้ม พูนพูน โอ้